เขาเป็นอะไรไหม
ครับผม
จับหูเขาดูหูเขา
จับหู
จับหูเขาถ้าหูเขาเย็น คือว่าเขาไม่สบาย
ถ้าหูเย็นใช่ไหม
จ้ะถ้าหูเขาอุ่นๆหน่อยเขาไม่เป็นไร
อ๋อ จับหูบริเวณไหนครับยาย
จับตรงเด็กนี้
อ๋อ ถ้ามันเย็นใช่ไหม ตัวนี้กี่ปีแล้วครับตา
ปี3 เดือนจ้ะ
ปี3 เดือน โอ้ผู้ชมดูหนังมันครับผู้ชมครับ โอ้โครงดีนะครับตัวนี้ วัวปี3 เดือนนะผู้ชมครับยัง สวัสดีครับผู้ชม วันนี้ผมจะพาผู้ชมมาเยี่ยมชมคอกวัวบ้านๆของคุณตากับคุณยายนะครับ คุณตามีหน้าที่เลี้ยงวัวนะครับ คุณยายมีหน้าที่ขายวัวนะผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะผู้ชมครับ คุณตาคุณยายเป็นคนน่ารักมากๆเลยนะครับ สวัสดีคร
เหมือนักันสวัสดีค่ะ
บ ที่นี่ที่ไหนครับ
บ้านโคกประดูค่ะ
บ้านโคก
บ้านโคกหมู่2ตำบลประดู
บ้านโคกหมู่2ตำบลประดูอำเภอ
อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์
จังหวัด คุณยายมีเบอร์โทรไหมครับ
0619383804จ้ะ
สามารถที่โทรมาสอบถามได้โดยตรงเนาะ
จ้ะ
โอเคครับผู้ชมครับ เดี๋ยวเราจะไปไล่เรียงวัวแต่ละตัวของคุณยายนะครับ แล้วก็ราคาที่คุณยายเปิดให้ครับ ไปชมกันครับ คุณตาทำอะไรอยู่ครับ
หายาวัวนี่
หาหญ้าวัว อันนี้เป็นหญ้าอะไรครับตา
ก็เรียกยาอะไรนี่
แถวทุ่งนา
หญ้าหัวไร่ปลายนาเราใช่ไหมอ๋อ คุณตาตื่นเลี้ยงวัวตั้งแต่กี่โมงครับนี่
โอ้ก็2 โมง 3 โมงไป4 โมง
2 โมง 3 โมง
2 โมง 3 โมงแล้วไปหาเกี่ยวยา
แล้วเสร็จธุระกี่โมงครับเลี้ยงวัวนี่
ประมาณ4 โมง 5 โมงแล้ว
ประมาณ4 โมง 5 โมงใช่ไหมครับ คุณตาเลี้ยงคนเดียวเหรอครับ
นี่กับยายนี่
อ๋อเลี้ยงกับยายคนสวยนะครับผู้ชมครับแหมคุณยายนี่ตอบได้ทุกเรื่องจริงๆนะครับ <laughs> แล้วตั้งแต่เลี้ยงมานี้ปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ
มี2-3 เดือนมาทีละเดือนกุมภามีนานั่นแหละ
มีปัญหาอะไรครับยาย
มีโรค lumpy skin
อ๋อโรค lumpy skin
จ้ะ
ที่คอกเป็นไหมครับ
เป็น คอกทางนู้นเป็น4-5 ตัว
ที่นี่เป็นไหมครับ
ทางนู้นไม่เป็น
ทำไมถึงไม่เป็นครับยาย
เขาไม่ฉีดวัคซีนไว้ก่อน
อ๋อฉีดวัคซีนไว้ก่อน ถ้าไม่ฉีดก็น่าจะเรียบร้อยเนาะพอหมู่บ้านนี้เป็นกันทุกคอกเลยนะผู้ชมครับ โอ้โหผู้ชมครับ คุณตาวัวตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะตาเนาะ
นี่ประมาณ
อันนี้ลูกผสมอะไรมาครับตานี่ตัวนี้เนี่ย
สมพ่อ
ผสมตัวใช่ไหมอ๋อโอเคนะผู้ชมครับ ข้อนี้ตาสร้างหมดเท่าไหร่ครับนี่
มัน20,000 กว่าบาท
20,000 กว่าบาท เป็นคอกบ้านๆจริงนะตาเนาะ เนี่ยผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคอกวัวบ้านๆของคุณตานะครับ โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมวัวด้านในนั้นครับไปเดี๋ยวเราไปชมกันครับตอนนี้นะครับผมก็มาถึงคอกวัวของคุณตาเรียบร้อยแล้วนะครับมีตัวไหนที่คุณตาอยากจะขายบ้างครับ
มีตัวเดียวจ้ะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับ คุณตาอยากจะขายเท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้45
เปิดไว้45นะผู้ชมครับ คุณตา ทำไงจะได้ดูมันชัดๆอ่ะ
เนี่ยเออโก้ไม่เหมือน นะ
ผู้ชมรอดูนะครับตัวนี้ราคา45นะตาเนาะ โอ้ อันนี้ลูกของอะไรครับตา พ่อพันธุ์อะไรครับตัวนี้
พ่อพันธุ์ผสมตัว
ผสมตัว
ผสมพ่อ
อ๋อคุณตามาใกล้ๆผมนี่ หรือต้องจูงไปข้างนอกไหมตาจูงออกข้างนอกได้ไหม
เอาเสื้อมาหน่อย
เอาเชือกมาหน่อยครับยาย เดี๋ยวเราชมนะครับผู้ชมครับตัวนี้ราคา45,000นะตาเนาะ
เจ้าของเขาว่า45,000
<laughs> คุณตาคนเลี้ยงนะครับแต่ว่าคุณยายคนบอกราคานะผู้ชมครับโอเคเข้าใจกันนะครับว่าใครใหญ่กว่ากันนะครับ <laughs> คุณยายบอก45คุณตาก็บอกว่าก็แล้วแต่คนเลี้ยงนะครับเดี๋ยวคุณยายนะครับกับคุณตาจะเอาวัวออกมาให้เราได้ชมนะผู้ชมครับวัวบรามันลูกผสมตัวนี้ผสมตัวมานะครับยายอ๋อโอเคครับเราชมนะผู้ชมครับตัวนี้ราคา45นะครับ ผมว่าสวยงามมากๆเลยนะครับผู้ชมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราชมครับ เนี่ยมาแล้วครับผู้ชมครับ ตัวนี้กี่ปีแล้วครับตา ตัวนี้กี่ปีแล้วครับตา
ปี3 เดือนจ้ะ
ปี3 เดือนโอ้ผู้ชมดูหนังมันครับผู้ชมครับ โอ้ โครงดีนะครับตัวนี้ วัวปี3 เดือนนะผู้ชมครับยังโตได้อีกเยอะเลยนะครับผู้ชม โอ้ สวยนะครับผู้ชมตัวนี้
เอาไปได้
เข้าใกล้ได้เลยครับ
จับได้ บายได้ไม่เป็นไร
เนี่ยผู้ชมครับ โอ้สวยนะครับตัวนี้ อันนี้ผสมพ่อพันธุ์ที่ไหนมาครับตา
พ่อพันธุ์บ้านน้องแคน
พ่อพันธุ์บ้านหนองแคนคุณตาเดินไปตรงนั้นได้ไหมครับ เดี๋ยวให้เขาดูชัดๆนะตา สูงประมาณเท่าไหร่ครับตาตัวนี้
น่าจะประมาณ 140
ไว้เลย อืม
กว่า
น่าจะประมาณ140กว่านะผู้ชมครับ สวยจริงๆครับตา โอ้ เหลือใจกับตัวนี้จริงๆนะครับตา ราคา45,000นะตาเนาะ วัวกี่ปีกี่เดือนครับยาย
ปี3 เดือน
ปี3 เดือนนะครับแม่พันธุ์คือวัวตัวในคอกนั้นเนาะ โอเคนะผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะผู้ชมครับว่าคุ้มกับเงินที่เราจะซื้อไปหรือเปล่านะผู้ชมครับแต่หนังหนานะผู้ชมครับ นี่ครับผู้ชมครับชัดๆไปเลยนะครับ
ไม่ได้ให้กินหัวอาหารอะไรหรอก
ไม่ได้ให้กินหัวอาหารกินหญ้ากินฟางธรรมชาติใช่ไหม โอ้เนี่ยผู้ชมครับ ราคา45,000นะผู้ชม โอเคนะผู้ชมครับ สวยงามนะครับผู้ชม สวยจริงๆครับตัวนี้ ดูแข้งดูขาดูหน้าดูตามันนะผู้ชมครับ โอ้นะครับผู้ชมครับสวยงามจริงตัวนี้ สวยนะตาเนาะ สวยจริงๆครับผู้ชมตัวนี้ โอเคครับคุณตาเอาเก็บได้เลยครับหรือจะผูกให้กินหญ้าตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ คุณตาจะเอาเข้าคอกเลยใช่ไหมครับ โอเคครับผู้ชมครับ รู้เรื่องครับผู้ชมมันรู้เรื่องนะครับ โอ้มันเข้าคอกไปแล้วนะครับผู้ชมครับนั่นคือแม่ของเขาเนาะตาเนาะ โอเคนะผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปชมแม่ของแม่วัวหน่อยนะผู้ชมครับว่าจะสวยงามสักขนาดไหนนะ อ๋อเป็นแม่ไทยบ้านเรานี่เนาะตาเนาะ แม่ตัวนี้นะครับ ให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับนี่
ตัวเดียว
อ๋อนี่คือลูกแรกเหรอ นี่
เพิ่งตัวเดียวนี่
ตัวเดียวคือ
เพิ่งตัวเดียวเหรอครับแต่แม่ตัวนี้กี่ปี
ผสม ได้ แม่3 ปีกว่า
แม่3 ปีกว่าเพิ่งให้ลูกเป็นลูกนี้ตัวเดียวเนาะ เยี่ยมเลยผู้ชมครับถือว่าให้ลูกสวยเนาะตาเนาะ
แล้วก็
แม่
สวยมากเลยเนาะ
เขาผสมปีศาจแดงไว้
อ๋อแม่ผสมปีศาจแดงไว้ ยายจำได้ขนาดนั้นเลยนะ อันนี้คือวัวไทยบ้านเนาะตาเนาะ
วัวไทยบ้าน
วัวไทยบ้านนะผู้ชมครับ วัวที่นี่ให้กินอะไรบ้างครับตา
กินหญ้ากินฟางแค่นั้นแหละ
กินกับเฟืองกินเหนียวนี่
หญ้ากับฟางไม่เคยให้กินหัวอาหารเนาะ
ไม่เคย
โอเคครับผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคอกวัวบ้านๆจริงนะผู้ชมครับวัวไม่เคยได้กินหัวอาหารนะครับกินแต่หญ้ากับฟางเนาะโอ้ด้านซ้ายมือผมนี่วัวสวยนะตาเนาะ
นี่ก็เลี้ยงของคนในบ้านนั่นที่หนึ่ง
นี่เหรอ
เนี่ย ลูก ของตา
อ๋อ
ควายลูกมัน
นี่เหรอครับ โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเรา
มืดออกมานี่สิ มืด
เฮ้ยมันรู้จักชื่อเหรอ
มืดมันรู้เลยดิ
อ๋อมันชื่อมืด
มืดว่ามาเลย
อ๋อคือถ้าเรียกมืดนี่มาเลย
มาเลย
อ๋อคือตอนคลอดมานี่ตามันมืดใช่ไหม อ๋อคิดว่าตามัน
มืดมานี่หน่อยสิ
ใช่ วัวตาตีไง
วัวตาตีอ๋อ
มืด
ครับผม
มืดออกมา
อ้าวเนี่ยผู้ชมครับคุณตาเรียกมืดมืดใช่ไหมเมื่อกี้ <laughs> คุณยายทำอะไรอยู่ครับ
ดูวัวค่ะ
อ๋อทำไมคุณยายต้องถูอย่างนั้นนะครับ
โอ้เกา ดูแบบนี้ก็มันอยู่ไง
อ๋อคุณยายทำแบบนี้ประจำเลยใช่ไหม
จ้ะ
ทำไมเราถึงต้องทำอย่างนี้ครับยาย
ก็ ปัดกวาดให้มัน
มี อ๋อ มีใครบอกเรามาก่อนไหม
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีใช่ไหมครับ
แต่ว่าอัวมัน ไง ชอบอยู่กับคนไงชอบอยู่กับเจ้าของ
อ๋อ ครับผม ก็เลยคุณยายทำแบบนี้ได้ใช่ไหม
จ้ะจับได้
ครับผมโอ้เยี่ยม
ใบได้
ใบได้ใช่ไหมครับ โอเคครับผู้ชมครับนี่ก็ถือว่าเป็นความสุขนะครับผู้ชม คุณตาครับ เชิญตรงนี้หน่อยครับ คุณยายวัดให้ผมดูหน่อยครับว่ามันสูงเท่าไหร่ครับยาย
ยายสูง100
นี่นะครับยายกะคร่าวๆครับ
อันนี้ พอ
เท่าไหร่ครับยาย ประมาณ
50
เมตร28นะผู้ชมครับ1 เมตร 28นะครับ128เซนติเมตรนะผู้ชมครับตัวนี้โอเคนะครับผู้ชมครับอันนี้ผมก็มาเก็บตกให้เรียบร้อยนะผู้ชมครับคุณยายครับถ้าเกิดวัวมันไม่สบายเนี่ยคุณยายมีวิธีการสังเกตไหม
นี่จ้ะ
อย่างเช่น
สกัดสังเกตดูอาการของเขาว่าเขาจะกินยาไหมกินฟางไหม
ครับผม ครับผม
บางตัวเขาก็นอนซม ไม่อยากกินนู่นกินนี่บางตัวก็ยืนซึมอยู่นั่นแหละ
อืม ครับผม อ๋อ
ต้อง ไปจับดูว่าเขาป่วยไหมเขาเป็นอะไรไหม
ครับผม
จับหูเขาดูว่าหูเขา
จับหู
จ้ะจับหูเขาถ้าหูเขาเย็น คือว่าเขาไม่สบาย
ถ้าหูเย็นใช่ไหม
จ้ะถ้าหูเขาอุ่นๆหน่อยเขาไม่เป็นไร
อ๋อ จับหูบริเวณไหนครับยาย
จับตรงแบบนี้
อ๋อถ้ามันเย็นใช่ไหม
จ้ะ
ก็คือไม่สบาย
ถ้ามันไม่สบายมันจะเย็นมากเลย
อ๋อแล้วถ้าไม่รู้แล้วว่าไม่สบายนี่เราจะมีขั้นตอนการดูแลรักษาไงครับ
ต้องโทรปศุสัตว์เข้ามาฉีดยาให้
ให้หมอมาฉีด อ๋อโอเคครับผู้ชมครับนี่คือวิธีการสังเกตอาการเบื้องต้นเนาะ
จ้ะ
เนี่ยผู้ชมครับก็เป็นความรู้แล้วครับผู้ชมครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณตาคุณยายทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับเรานะครับต้องทำยังไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
อ๋อต้องมี ความรับผิดชอบและมีความรักต่อวัวต่อ นี้ด้วยค่ะ
ครับผม
ต้องดูแลเขาให้ดีต้องเอาหญ้าเอาอะไรต้องเอาใจใส่เขาดูแลเขา
อืม อืม ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้กำลังมีความสุขกับสิ่งที่ทำไหมครับ
มีค่ะมีมากเลยค่ะ
ทำไมถึงว่างั้นครับยาย ทำไมถึงว่างั้นครับยาย
โอ้ไงว่าเห็นวัวแล้ว มีตัวไหนมันน่ารักก็ชอบอย่างนั้นแหละ
อ๋อเห็นวัวแล้วมีตัวไหนน่ารักก็ชอบ
จ้ะ จ้ะ
ตอนนี้นะครับ วัวมันเลี้ยงเราบ้างยังครับยาย
เลี้ยงค่ะเลี้ยง
เลี้ยงแล้วใช่ไหมครับ
จ้ะ
โอ
ขาย
ได้ขายตลอดเลยใช่ไหมครับ
ตลอดค่ะทุกปี
ทุกปีใช่ไหมครับ
จ้ะปีละ2-3 หมื่น
ปีละ2-3 หมื่นแต่ปีนี้น่าจะได้45,000เนาะ
จ้ะ
โอเคครับ
ว่า มีแต่ตัวเมียออกมาไม่ได้อะไรขายเยอะ
อ๋อ คือถ้าได้ตัวเมียคุณยายก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์
จ้ะ
แต่ถ้าได้ตัว
ตัวผู้ก็ขาย
ผู้ก็จะขายนะผู้ชมครับนี่ก็เป็นบรรยากาศคอกวัวบ้านๆของคุณตากับคุณยายนะครับ